ปวดขา ปวดขา ผมปวดขาเนี่ย ผมมาจากโรงพยาบาลเนี่ย เพื่อมา stream ให้คนดูเนี่ย เจอโดนด่าในเฟซมาจากโรงพยาบาล ต้องมาจากโรงพยาบาลปวดขาครับ FiveM ผมเหลืออีกเจ็ดวันนะครับ เล่นได้นะครับ น่าจะประมาณเจ็ดวัน น่าจะเล่นได้ ตอนนี้ปวดขา อะไรครับ
กูนึกว่าตายห่าไปแล้ว
ยังครับ เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลครับ เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลครับ
ไหนกูขอดูแผลที่อีสวยกัดมึงหน่อย
ที่สุด
ไอสัตว์สันดานชั่วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสตรีมเมอร์ที่น่าตบปากที่สุดในไทย
โอ้โห โอ้โห มึงเป็นอะไรกับกูเนี่ยสรยุทธ์กูถามดิ มึงเป็นอะไรกับกู กูถาม มึงเป็นอะไรกับกู เหี้ย ว่างๆมาทำบุญที่วัดผมบ้างนะ โยมที่ปัตตานีว่างๆ โอ้ไม่ไปหรอกครับ เป็นอะไรอ่ะ หายแล้วหรอ ไม่ได้หายครับ ก็แค่แบบปวดอักเสบนิดหน่อย ยังไม่ได้หายมาก อยากเข้าไปเล่นเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ตาสองมาตรฐานจะดูไหมล่ะครับ หมาเป็นยังไงบ้างครับ ไอ้สวยมันก็ร้องไห้ครับ ที่มันกัดผม เพราะว่าผมไม่ให้มันกินอาหารไง เพราะมันดื้อตอนเนี้ย เลยขังไว้ไม่ให้มันกินอาหาร อะไรไม่เกี่ยวเลยครับ คนดูเป็นอะไร คนดูเป็นอะไรเนี่ยผมถามก่อน เออ ก็ถูกใจให้ได้ไม่หลับปวดขาด้วยเนี่ย เป็นกำลังใจให้หาผมหายเร็วๆ อ๋อโมแล้วผมได้อะไร ผมถามก่อนโมผมได้อะไร นี้ผมจะบอกคนทุกคนว่าผมจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับ ที่ผมหายไปเนี่ย ผมแบบมีแต่เรื่องเลวร้ายเข้ามา น่าจะมีแต่เรื่องดีๆแล้วแหละ
ยังไงผมก็รักพี่มาลีเหมือนเดิม แต่ถ้าเจอกูขอตบปากเอาที่แทงเอาปืนยิงซ้ำจับถ่วงน้ำลากเอ
ครับ โอ้โห ไอ้ไอ้สรยุทธ์มึงเป็นอะไรกับกูเนี่ย กูถามดิสรยุทธ์มึงเป็นอะไรกับพี่
ที่หายไปเพราะโดนแบนนี่แบนแบบไหนครับ เกมแบนหรือเหล้าแบน
อ๋อไม่ใช่เหล้าแบนครับ ไม่ใช่ครับการลึกตินไม่ใช่ครับน้องคือพี่โดนแบน FiveM พี่แก้แล้วมันไม่ได้ตอนนี้แก้ได้เหลือแค่เจ็ดวัน น่าจะไม่เกินพรุ่งนี้แหละ เออ คอมซ่อมเสร็จแล้วอู้ไม่ถ้าคอมผมเอาคอมมาใหม่ก็จริงเว้ยฟังก่อนผมเอาคอมมาใหม่ก็จริงแต่สุดท้ายอ่ะมันก็ต้องย้ายตัว ย้าย whitelist ทำนู่นทำนี่ใหม่ อืม ผมจะบอกอย่างนี้ มึงไม่ที่ผมไม่ได้ stream ถึงตีสองรู้ไหมเพราะอะไรผมรักคนดูไง เออผมรักคนดูฟังผมก่อนดิ
เพื่อนผมโดนเมียทิ้งทำยังไงดีครับ
ฟังผมก่อน นี่ไม่ได้อ้างนะ เพื่อนผมโดนเมียทิ้งทำยังไงดีครับหาหาหาเมียใหม่ ถ้าเพื่อนมึงหล่อนะ คือที่ผมไม่ได้ stream ตีสองเพราะว่าอ่าหนึ่งเราไปเรียนกันใช่ไหม สองถ้าเองมาดูพี่พ่อแม่เองภูมิใจไหมล่ะเออใครล่ะโดนด่าพี่นี่ไงโดนด่า
ปากตอแหลโทษไอ้สวยกูขอให้มันกัดจูมึงขาด
โอ้โห ดูอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่ได้โทษ อ้าว กูไม่ไปโรงเรียนผมรู้ อ่ะอ้างอะไร ไม่เรียนลาออกละเออดีเนาะอ้าวผมผิดหรอครับผมให้เด็กๆไปนอนเร็วตอนเที่ยงคืน โอเคไหมเที่ยงคืนเราก็ไปนอนกันห้าทุ่มเนี่ยเราควรนอนกันได้แล้ว คนที่เขา stream ดึกๆอ่ะผมไม่ได้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะ
ไหนมึงบอกโดนหมากัดมึงลับหลังคนดูนะเดี๋ยวกูเข้าไปคุยหน้าบ้านเลยอยู่โคกเพชรใช่ไหมจอก
เราควร โอ้ ไม่ใช่ครับณัฐพลผมก็รับ add เฟซไปแล้ว
ไอ้นรกมึงหาตอแหลคนดูเนาะไอ้หมูป่าเถ่า
โอ้โห โอ้โห ใครวะหมูป่าเถ่ากูยังไม่เถ่าเลยนะเนี่ยกูยังวัยรุ่นอยู่เลยเนี่ย โทษทีครับยี่สิบสามแล้วตอนเนี้ยปีนี้ยี่สิบสามนะ
ชักเวาหน้าคอมจนคอมพังเลยหรอครับพี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ เปิดเทปไม่ได้เปิดเทปครับผม ลับหลังคนดูแล้วผมได้อะไรผมถามผมถามหน่อย เนี่ยผู้หญิงมาเม้นใน Facebook อ่ะเขาบอกว่าอุ๊ยทำไมมีแต่คนเม้นด่ามาลีแรงจังอ่ะไปทำอะไรแบบเหมือนไปฆ่าใครตายเออกูก็งงตัวกูเหมือนกัน
บอกรักน้ำตาลหน่อย
รักนะครับน้ำตาล หวานหรือเปล่าเนี่ย ไอ้เหี้ยอะไรครับผมแค่เป็นห่วงคนดูผมผิดเหรอมาฟัก ผมเป็นห่วงคนดูผมผิดเหรอ เอ้ย ถามจริง เอ้ยนี่กูเป็นห่วงพวกมึงนี่กูผิดเหรอ
บอกรักรุ่นพี่สาวสาวแบบหวานหวานหน่อยครับ
รุ่นพี่คนไหนอีกสวยไหมล่ะเรียนอยู่ไหนมีเฟซน่ะเดี๋ยวกูทักเอง เกิดอะไรขึ้นเหรอครับพี่ คือไอ้สวยอ่ะผมไม่ได้ให้อาหารมันมันกัดพี่อ่ะมันกัดพี่ปุ๊บพี่ก็เลยไม่ให้อาหารมันตลอดเนี่ย มันนอนเซาอยู่เนี่ยพี่ไปโรงพยาบาล กลับมาพี่มาโพสเฟซปุ๊บโดนด่าโดนนู่นโดนนี่ไอ้เหี้ยพี่งงเลยทำไมคนดูเขาเป็นอย่างนี้กันวะ โอ้โหพี่ก็ไม่เข้าใจอ่ะ อ่ะปั้นน้ำเป็นตัวผมปั้นน้ำแล้วผมได้อะไรอ่ะ ผมอยู่กับคนดูไม่ดีกว่าหรอคนดูให้ผมทุกอย่างขนาดนี้ใครจะไปลืมพระคุณได้ล่ะ ถูกไหมล่ะ เออ ไหนแผลผมยกขาไม่ได้ ผมทำอะไรไม่ได้เลย ต้องให้น้องมาพยุงเนี่ย เนี่ยผมจะยกขาเนี่ยอ่ะจะเอากล้องก็เอามาไม่ถึง โอ้ยเฮีย จริงๆครับ ยกขาไม่ได้แล้วเยี่ยวยังไงก็ไปนั่งเยี่ยวไงครับที่เยี่ยวของผมมันเป็นที่นั่งผมก็นั่งเยี่ยวไงเหมือนนั่งขี้อ่ะ เออ ผิดอะไรอ่ะไอ้เหี้ย โอ้รูปที่มึงลงรูปหนึ่ง
ไอ้สวยมึงจะเอายังไงกับพิทบูลกูทำพี่กูหาพ่อมึงดิ
เออใจเย็นใจเย็นไม่รู้นี่ไงมันก็นอนเซาอยู่เนี่ยเห็นไหม มันมานอนข้างผมเลยเนี่ย
เดี๋ยวกูพาพวกกูไปคุยหน้าบ้านนะลับหลังคนดูจะไปขอเซตย่อสู่ต่อซูดพอซีหม่อสองห่อใส่ไข่
<laughs> อะไรครับสองห่อใส่ไข่อะไร
ไอหมูป่าเถ่าเดี๋ยวกูไปหน้าบ้านมึงแทงพี่กู
ไม่เอาไม่เอาครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาน้องไม่เอาไม่เอาอย่ามาอย่ามา โกหกหน้าตายโอ้โห
เธอคุยกับเราเสร็จก็ทิ้งเราเหมือนหลอดเพราะเราหลอดเธอมาตะรัก
อะ พอเราหล่อเธอมาละมาตะละคืออะไรอ่ะไอ้เฮียนี่จะเล่นมุกเว้ยแต่มุกแป๊ก อะไรอ่ะ รับหลังคนดูจัด หัวมีแต่เหลี่ยมโอ้ เปิดเพลงเหลี่ยมดิไอสัตว์อ่ะกูจะเปิดให้พวกมึงฟังถ้ากูเปิดแล้วมึงจะด่ากูนะมันเหมือนกูเหรอเพลงเหลี่ยมอ่ะ ทุกคนช่วยฟังหน่อยนะ ถ้ากูเปิด เปิดดิ
คุยอะไรสัตว์
อ่ะกูเปิดให้มึงละ
ก่อนจะเหลี่ยมขอให้มึงเนียนๆหน่อยเหลี่ยมโง่ๆเหลี่ยมควายๆก็อย่าเหลี่ยมเลยนายเดี๋ยวโดนต่อยอ๋อ มันไม่ผิดที่มึงลับหลังแต่ผิดที่ทำดีต่อหน้าแม่มึงคงเลี้ยงก่อยๆสันดานมึงเลยถอยสิท่า
โอ้โห โอ้โห
กูดูนิสัยและสันดานดูยังไงมึงก็ยังไม่มีดีเก่งแต่ลับหลังมึงก็เชิญทำไปพงเฮียได้ใจกูเลยลูกเอาหมาในปากมึงออกแล้วเอาตีนกูไปวางแทนแล้วแต่กูด่ามึงไปถ้ามึงข้องใจมึงก็มามัดมือแทงเดี๋ยวไอ้สัตว์
โอ้โห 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 ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะนี่ ยังไม่ได้ทำ โอ้โห
เหลี่ยมทุกดอกไอ้กระจอกลูกอีดอกเหลี่ยมตลอดไอ้หน้าช่องคลอดมึงเอาตัวไม่รอดมึงควรถอดหน้ากากมึงออกถ้ามึงไม่เหลี่ยมกูก่อนกูก็ไม่เหลี่ยม
ตอแหลคนดูเอาไปแค่นี้พอ
เอ้ยขอบคุณครับร้อยหนึ่ง
มึงกลับมีคนเคยบอกมึงหรอว่าแค่หมัดแย็บมันก็อาจจะทำมึงหลับมึงมันไอ้กากไอ้สัตว์ขยะมึงมันไอ้ควายพ่องตายสวะมึงเหลี่ยมกูทุกดอกแต่มึงกับบอกกูเพื่อนรักโถไอ้สัตว์ไอ้นกสองหัวมึงมันทุเลศยิ่งนัก
รัชชานนท์ผมครับ โอ้โห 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 โอ้โห
ไอ้สัตว์ไอ้ทุเลศมึงทรยศมึงหักหลังมึงแปรพักเหมือนกับพิเพศโถไอ้ควายไอ้เสแสร้งมึงมันสวะมึงมันขยะคนเอาไปคัดแยกอ๋อ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนแล้วก็มาเหลี่ยมกับกูเหลี่ยมทั่วไปเหลี่ยมพื้นๆกูมองยังไงกูก็รู้เหลี่ยมกับคนรอบตัวมีใครเขามองว่ามึงฉลาดเหลี่ยมควายๆกากจะตายเขามองว่ามึงมันอุบาทคุ้ย ไม่แลบเยอะแล้วกันเจ็บคอ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหครับผม อันนี้อันนี้ไม่ได้เปิดให้ผมฟังใช่ไหมครับ เนื้อไม่ก็ผมไม่ได้เรียนผมโดนไอ้สวยกัดจริงๆอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วผมก็โพสเฟซอ่ะ เป็นสื่อเฟซมันอาจจะเป็นสื่อกลางว่าผมโพสไปแล้วว่าอ่าผมมาโดนไอ้สวยกัดจริงๆนะครับ แล้วก็ผมยังยกขาตัวเองไม่ได้เลยตอนเนี้ยจะไปไหนผมก็แบบ ให้น้องไอ้พวกบูอะไรพยุงอะไรอย่างเงี้ย เดินยังเดินแทบไม่ได้เลยครับขนาดจะเอาขาอ่ะมึงโชว์แผลดินี่ไงครับก็จะโชว์มันโชว์ไม่ได้เนี่ยปวดอยู่เนี่ย ยังยกยังลำบากเลยเนี่ย ถ้าผมไปกินเหล้าผมไม่มา stream หรอกครับ ผมจะตายวันตายพรุ่งผมยังไม่รู้เลยมีแต่เรื่องเลวร้ายเข้ามาในตัวผมเนี่ยผมยังมานั่ง stream อยู่กับคุยกับคนดูเนี่ย คนดูกดถูกใจให้ผมหน่อยได้ไหม ผมไม่ขออะไรมากเลยขอแค่เนี้ย โอ้ เอากล้องลงไปถ่ายกล้องมันมาไม่ถึงครับ ผมหยิบมาแล้วเนี่ยมันตันแค่นี้เนี่ยเนี่ยเห็นปะสายมันตันแค่เนี้ยดึงมาได้แค่นี้ จริงๆครับ ผมโกหกคนดูแล้วผมได้อะไรชีวิตผมเจริญเลยไหมล่ะถ้าผมโกหกคนดูผมไม่เจริญอยู่แล้ว กินเหล้าโอนสามร้อยไม่เอาครับ ให้เหล้าเท่ากับแช่งนะ เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกรักคนดูมึงเอาโทรศัพท์ถ่ายแล้วโชว์กล้อง มันจะเห็นไหมล่ะ ผมขยับไม่ได้เนี่ย มันจะเห็นไหมล่ะคนดู